สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายปูเล่าวจอมปลวกนาคราช
ปูย่าวปูย่าว ปูย่าวนั่งน้ำกัน
อ้าวมือนี่สร้างขึ้นเป็นปิลิตสองอันได้บัดนี้
เออ ปูย่าว
นี่นะคะคุณยายเพิ่นกำลังจะมาขอ
ใส่ละดอกไม้คือว่าเห็นหาคู่
หวยลาวนะคะท่านผู้ชม
เด้ ดอกไม้คือว่าเห็น
มื้อนี้มาขอลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วก็เห็นสามสี่สี่สามนะคะท่านผู้ชมมีผู้ใดเห็นเห็นน้ำกั้นบ่
นั่นไปเด็ดเอาหยอด โอ ยจะได้ปู ยายน้อยบ่ได้
ไปขอจอมปลวกอาถรรพ์อยู่หน้าแล้วผู้หญิงใส่ชุดสีแดงมื้อนี้ก็มาต่อที่จอมปลวก อันนาคราชนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยไปเอามาแม่ทูบนั่นยายน้อยได้นั่งเด้ออีเขียวไปเอากองมาเดี๋ยว
นี่นะคะท่านผู้ชมกะ มาขอเลขจอมปลวกนาคราชนะคะ โค้งสุดท้ายเด้อนะคะท่านผู้ชม อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้
เด็กหยังเดอกก็บอกเพิ่นแน่
สิบเจ็ดตนคนแนมเห็น
นะคะเพราะว่า กะให้ให้อันยายเพิ่นนะคะมาจุดธูปให้ งวดเลขเขาเจ้ามาเอาเลขหวยรัฐบาลเขาเจ้าถูกถูกหวยมาท่านผู้ชมเฮามันบ่ได้มาเอาเนาะ ชมที่จอมปลวกเพิ่นก่อนนะคะท่านผู้ชม จอมปลวกว่ามันสิขึ้นสุดฮอดพุ่นละบ่
ขยาย
เฮ็ดเลข
โอ้ยใหญ่ละหากับไฟอยู่
อุ้ยเกือบต่ำกับเพะโอ๊ยเกือบต่ำหลังคา
ที่เขียนได้ล่ะ
อ่าติโทเพิ่นก็เฮ็ดสูงคักแต่เบิ่งเนี่ย
นี่เลย สิบ่ได้มาล้างข้าวออกบ่
จังหวะ
ไผละสิมาคนใหญ่เดียนแล้วสิเฮ็ดออกให้บ่
ปาดเพิ่นคือเฮ็ดจังซั่นเอาเลยบ่ปัวไปเอาขึ้นไปสูงๆโลดเอา
เอาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาอันให้ยายเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก่อนนะ
เพิ่นอยากเฮ็ด
ออกมื้อใด
เจ็ดมื้อนี้เราสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเอา
มื้อใดออก
มื้อนี้ล่ะ
มื้อแม่นอยู่บ่โอ
แม่นสองทุ่
แม่น
้ย
มบอกคนไปเหยียบให้เด้อป้าป้า
วันที่สิบเจ็ดเด้อปูบัดที่นี่ สองทุ่ม
ครึ่ง
เครื่องไปเหยียบไว้เลย
แล้วก็ให้มันเห็นแจ้งๆชัดๆเด้อ
ให้เห็นแจ้งๆชัดๆเด้อปูมือนี่เอา
อืมนี่ป้าจุดธูปไปเพิ่นน้ำ
เอาคักๆเด้อบัดที่นี่
นี่จุดนี่ไว้น้ำก่อนเขาจังมาลูบเอาเนาะ
เอ๊ะ นี่บ่
มื้อนั้นมาเอาหวยไทยแต่เสียดายเนาะป้าเนาะ
อืม
อืมเห็นมองวดคือยังสามสี่เนาะ
ให้ลูกให้หลาน
นั่นบ่
ได้ตูคักๆเลย
นี่เด้อมื้อนี้สิคุณยายเพิ่นนั่นนะคะท่านผู้ชมเฮาถูกออกจากนี้ก่อน
เด้อปูเด้อ
อืม
ขึ้นเป็นตูเป็นตัวให้เห็นคักๆเด้ออะ
ให้เห็นคือยังมือสามสี่เห็นไหม งวดเฮาเอาสามสี่แม่ป้าเนาะขึ้นคักขึ้นแน่
ขึ้นมาโลดแดงจึงครึ่งโลดนะปู
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ให้ลูกให้หลานเห็นคักๆชัดๆเด้อ
อืม
เอา
เบิ่งยอดเพิ่
แต่เสียท่านผู้ชม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปูปู
นซอยกันเด้อประเทศนี้เบิ่งยอดเพิ่นซอยกัน
เอาเลย เอา ตัวใดก็ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเลยบัดนี้
อืมเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆอยู่นะคะ
ปูเด้อซอยลูกซอยหลานเด้ อ
โอ้บ่ได้เห็นหยังดอกพูนว่าแตาซิดใส่เรียนขึ้นมาโหลด
ปูก็ได้นะ
เบิ่งเนี่ย เรียนขึ้นมาเต็มหน้าจอ โอ้ก็ยันโทรศัพท์ข่อยใหม่
ใหญ่มาหม่องอันนี้กัน
เดี๋ยวเด้อ
เอาให้ยายเพิ่นจะจะให้ยายเพิ่นรูปนะคะท่านผู้ชมเก่า
เดี๋ยวสิเขียนที่
เขาก็จะจุดธูปไปนำนะคะท่านผู้ชมแนวทางหวยลาวเด้อนะคะ
หวยลาวพัฒนา ขึ้นให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูบัดที่นี่
ก็ท่านละรูปเด้อท่านผู้ชม
เอาโตคักๆโลด ลูกพอจุบ่
มาแม่ป้ารูปพี่มารูปซื้อสีแดงๆพี่เนี่ยเมื่อนั้นเออ
โยนี่มาฮะเอาปู นี่เหรอฮะ ตัวใดก็ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเมื่อตันละเอา วางใดก็ได้แน่มึงน้ำกัน อืมนี่เอา ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูเด้อ ตัวใดก็ได้
เห็นบ่มือน่ะรูป
แม่อีก
นี่
เรียนยาวๆขึ้น
บ่
อืม อืม สาธุสาธุ
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
มือนี้มาขอหวยลาวก็ขอให้ปูนนาคราชเพิ่นอันนี้เนาะปูแสนสิริ
คอยให้หวยเล่าอืม ให้เห็นเป็นตนเป็นตัวรวดปูเด้
ก็ เห็นเป็นตัวเป็นตนลอยขึ้นมาโลด
อ ลอยขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูเด้อตัวใดก็ได้
สองทุ่ม
ก็เห็นเลขเจ็ดมึงเกิ่ง
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อนะคะ
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูเด้อ
เออบัดนี้มองนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนี่
นี่เด้
มือมือซีซีเขาเอานี่มาแล้วนี่
นี่เด้ นี่เด้
อืม
เอา
ดูดิ
ขึ้นเป็นโตขึ้นมาเลยปูเด้อเอา
เด็กเอียงก็เป็นสันเดียวแล้วก็เด้อท่านผู้ชม
เอาแดงจึงครึ่งขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น ขึ้นเป็นสีบ่ ว่านขึ้นอยู่เลยเนาะ
อืมเป็นสีส้ม สีส้มกับสีอันนั้น
ฮะ อืม มึงกันนะ
แม่เอียงโทรศัพท์ไปข้างจักหน่อย
ได้ปะ
อืม ก็บ่เป็นหยัง
นี่นะคะ
ติดเล็กนึง อืม
นี่ก็ยัง
เจ้าเห็นหยัง
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ
เห็นเลขเจ็ดเมืองเกิ่ง
เดี๋ยว
ปูเด้
อยู่เดี๋ยวนี้
ให้ยายเพิ่นเขียนอ่อนให้อันปูเพิ่นเขียนให้ชัดๆเด้อ
อ เห็นตัวใดได้ตัวใดก็ไปเหยียบไว้เลยมือนี้
ไฟใหม่โทรศัพท์
มือแรกนี่ละ
อย่าว่าแม่เอา
หวยลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเด้อปู
คุณยายเห็นบ่
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
จะให้ยายเห็นมื้อนั้นยายก็เห็นแม่นแม่นมื้อนั้นเนาะ
อืม ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นกันนะปู
ยายจะเห็นตัวใด เลขสามมาหลายแท้ยายก็เลขสี่ จะว่าคือข่อยบ่ ปูงวดนี้ศูนย์สิมาบ่
ปูน ปูเอ้ยขึ้นมากันนะปู กันนี่แต่เพิ่งก็ขึ้นนี่แต่มือนี่นะ นี่นะฮะ เอาขึ้นมาเด้อบัดนี้เด้อปูเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมเอ้ยดูซอยกันเด้
เห็นบ่นั่นเดี๋ยวคือขึ้นเป็น
อ
ว้ายรูปอีกก็ได้แม่ป้าคือ
ขึ้นมาแล้ว
รูปอีกกัน
เด้อ
ขึ้นสิบสาม
นะแม่รูปอีกกันนะแม่
ปูเด้ อเอา
สิบสามนี่นี่
ให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูเด้
เอาให้ผู้ใดเห็นคือผู้ขาบ่เนาะบาดนี้เห็นเลขหนึ่งสาม
อตัวใดก็ได้ดี อ๋อ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้
อืม
อไทยพี่น้องเอ้ย
อืมเอาไปเป็น
เอาขึ้นมา
อืม
แนวทางเนาะให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
ซองเอานะคะ
อืม
เพราะว่าเอ็ดมินก็เห็นหนึ่งสามตรงซื้อสีแดงๆ
อืม
หนึ่งสามเจ็ดสามก็ได้เด้อ
นั่นหนึ่งสิบสามตัวเดียวโคโล
อ่ะเพิ่นขึ้นมานี่
ใส่แม่เบิ่งก็อีกนะแม่
เฮ้ย
ก็นั่นนี่เพิ่นขึ้นมาเนี่ยเบิ่งกันนะ
เดี๋ยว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 อย่าให้ติงเถอะ
เบิ่งตรงๆนั่นจังเห็น
อ่าท่านผู้ชมซองเอาเด้อให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนเด้อ อ่าเอ็ดมินก็จะเป็นอัน
อืม
อ่าสะพานบุญให้นะคะถ้าอันมีโชคมีลาภ
อืม
เบิ่งกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
เอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นกันนะปู ขึ้นมาเลย ตัวแดงๆนั่นละให้ลูกให้หลานเห็น ขึ้นมาชัดๆเด้
ศูนย์ศูนย์
อ
มาเบิ่ง
ใช่ละแม่ เพิ่นเด้อค่ะ
เด็กยังมาสื่อง่ายแต่นี่เดี๋ยวศูนย์ศูนย์
อุ้ย
อืม
อุ้ยแม่นอีหลีเดี๋ยวเด้ออันเดี๋ยวเออเออ
ท่านผู้ชมแม่นบ่
ขึ้นมาขึ้นมาปู
อยู่หั่นละเจ้าเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมค่ะเฮาจะนี่
เอาปูขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ
อ้าวเลขยังขึ้นเป็นจังซั่น
ตัวแดงจึงครึ่งขึ้นมา
ศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมว้าย
เอาเอาตัวแดงๆนั่นละ
อุ้ย เนาะ
ว้าย
คือเป็นจังซั่นแม่นอีหลี
เอาตัวแดงๆขึ้นมา
นั่น
คือบ่เข้าสูตร
เลย
อุ้ย
ตัวแดงๆเด้อปูเด้
ข้างบนนั่นสิบสามข้างล่างศูนย์ศูนย์
อ
เอาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เบิ่งผ่านอันนี้แฮงมึงกึ่งอยู่
เอามาเสื้อไงแต่ปูศูนย์ศูนย์บ่ เอาขอจูไว้ท่านผู้ชมเพิ่นซองกันเด้อมันศูนย์ศูนย์คือผู้ขาว่าบ่เอา
อืม
อืม
คันสิศูนย์ศูนย์อีหลีก็ได้เอาเลขทูบคำมาล่ะศูนย์
อืม นะนะ เอาใส่ละ ศูนย์ยังล่ะ
เดี๋ยวป้าจะวงศูนย์ศูนย์บ่นี่
ศูนย์อย่าง เออ
ศูนย์สองไว้มาเสือไงแต่ท่านผู้ชม
แม่นอยู่ นี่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  อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิสี่เอานะมาจับกล้องไว้สั่นนะ
ขึ้นคักบ่เพิ่นอยู่ตรงเพิ่นสิเบิ่งอยู่เนี่ย
สองศูนย์ก็ได้เด้อ แอดเขียวเป็นปริศนาสองศูนย์ก็ได้
คันบ่เอาเลขหนึ่งยาวๆนี่เห็นบ่นี่
อืม
แมน
นี่วะนี่
อืม
อืม สองศูนย์ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมคะอาจจะเป็นปริศนานะ
เอา ท่านผู้ชมเด้อมาเบิง
เออศูนย์ศูนย์สองศูนย์ก็ได้เด้
เอาอันใหญ่สี่หลายแม่เอ้ย
อ
ศูนย์ศูนย์
อืม
ข้างบนนี้แอดมินเห็นนี่เอาใส่ใส่
นี่เอาเอานี่นี่สี่เอาอย่าอันใหญ่สี่ให้เพิ่นเบิ่งหลาย
สองศูนย์ศูนย์สองก็ได้เด้อ
นี่เด้อท่านผู้ชมนี่หนึ่งสามอันนี้นี่
พูดเนี่ย แดงจึงครึ่งอยู่
อืม
ศูนย์ศูนย์
อื
เห็นบ่แดงจึงครึ่งขึ้นมาให้ลูกให้หลานเบิ่งคักๆปู
ม อืมอืม
เอาก็ลองให้เขาเจ้าซองเบิ่ง
ให้ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
เทียเทียท่านผู้ชม
อืม
ให้ให้ลูกหลานทั้งบนทั้งล่างเด้อปูเด้อ
เพิ่นอันนั้น
อืม
ไปกันนี่แต่อัน
อืมให้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ศูนย์ศูนย์บ่
ขึ้นมาปู
อืมอืม
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
เอาเลขสี่เบิ้ลบ่มื้อนี้
อืม ปูแสนสิริ ให้เพิ่นได้ซาได้ลือเนี่ยเป็นหย
ท่านผู้ชมแม่นับ่แม่นเห็นศูนย์ศูนย์คือกันบ่นี่เอาผู้ขาจอไว้ให้เบิ่งเอาคักๆเด้องวดนี้
งให้ทั้งหกตู่นี่เป็นหยัง อื ม ปูแสนสิริ
แม่ป้าจะเห็นตัวใด
ไม่ทราบมันเบิ่งทั้งขางก็คือกันนะ
เห็นศูนย์ศูนย์มองกล่องอยู่นี่เรียงกันคอรออยู่
อืม
อืม
นะ
เพิ่นคือให้ชัดคักแต่ศูนย์ศูนย์งวดนี้ท่านผู้ชม
นี่ก็ศูนย์นี่ก็ศูนย์
อือยายก็เห็นศูนย์ศูนย์คือ
อืม
อืม
กัน
อืม
ขนาดคนละหม่องเนาะ
อืม หนึ่งสามอย่างนี้
โอ้ยายเห็นหนึ่งสาม
อืม
ฮะ หนึ่งหรือสามล่ะ
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นี่
อืมหนึ่งสามศูนย์บ่
อ่า หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์เด้อยายเห็นนะคะ
อืม
อืม
เขาก็จะมารอลุ้นที่เลขธูปเนาะนะคะท่านผู้ชมเอาเอดมินโจไว้ให้เบิ่งคักกว่าเด้อบัดทีนี้มาคิดว่าเอดมินใหญ่นี้ยามสิได้เลข
อืม
ก็จะมาชมที่อ่า ปลายงอนนะคะท่านผู้ชม
ศูนย์สอง
ผู้ขายกับสวรรค์คือกันเนาะเพิ่นสร้างได้งามงามนะคะ
อืม
ก็สิสุดไปละก็สิทะลุหลังคาแล้วนะคุณผู้ชมพุ่น
อืม เอาสามตัวในปู
เอาเพิ่นสร้างขึ้นอีกละยามหนึ่ง
ศูนย์สอง
เออจู่ๆเนาะ
ศูนย์สองอย่างน้อบัดที่นี่ปูเลขทูบก็ได้
ฝากเป็นแนวทางไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
ปูอีเรื่องนี่
สีชมพูหรือสีแดง
เออท่านผู้ชมเอ้ยศูนย์ศูนย์มาคัก
สี
บ่
แต่
แดง
สีแดงบ่นี่นี่
สีแดงแดง
ท่านผู้ชมนะคะ
เบิ่งแม่เบิ่งทั้งข้างมันบ่
อืม
เลขศูนย์เต็มพ้นอยู่วิ่ง
จัด
เอ้ยแดงจึงคืงเนาะ
ศูนย์รูดศูนย์เด้ อท่านผู้ชม
ขึ้นนังสัน
วิ่งศูนย์รูดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็จะไปต่อที่เลขถูกนะคะท่านผู้ชมมาเลขถูกเพิ่นได้ตัวใดนะคะเฮากะเบิ่งเอาทั้งสอง
สูตรข่อยคือ อืม
แต่เบิ่งเลขทูบ
อันนะคะไปเป็นแนวทาง
ตัดเลนเด้อคืองามแต่คนสิซื้อนี่แหละคนสิซื้อน้ำเพิ่นนี่แหละ
ผู้นี้เลขถูกปูก็ศูนย์สองห้านะคะท่านผู้ชม
มัก
แนวทางของปูจอมปลวกนาคราชนะคะเมื่อนี้
อืม
ศูนย์หยังเนาะสิ
เฮาก็เอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาเอาไปคัดกรองเบิ่งซะก่อนนะคะ
เขาห้องมีเมียน้อยน้ำบ่
ผู้ใดมักสี่ตัวก็เอาเจ็ดใส่ก็ได้สามใส่ก็ได้
เบิ่งกันนะ ปูจอมปลวกนาคราชนี่
แต่ว่ายายเพิ่นเห็น
เออเขียนไหม
ดึงมาใส่
หนึ่ง
แม่เออมาใส่เบิ่งกับสูตร
เด้อปูเด้อ
อันยายเพิ่นเห็นหนึ่งสามศูนย์
แม่กันนะ มีบ่แม่
นะคะท่านผู้ชม
ว่า
เบิ่งให้กันนะ เปรียบเทียบใส่กับสูตรยายนำ
วันที่
สิบเจ็ดแม่นั่นละแม่ อุ้ยยายเห็นหดสอุ้ยน่ะเด้ศูนย์หนึ่งยายก็มี
นี่ นี่ของยายน้อยให้
เลขหนึ่งก็มี
โอ้ยนี่ดิสามศูนย์แม่
อืม
เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรคุณยายนะคะศูนย์มีอย่างมีศูนย์หนึ่งศูนย์สามก็ได้
สูตรย่ายกับอันนี้เด้นี่ นี่มันสองสองโตนี่
อืม
ศูนย์หนึ่งของเพิ่นศูนย์ศูนย์บ่
นี่นะคะฝากท่านผู้ชมค่ะเลขถูกปูนาคราชกับศูนย์สองหาฝากตัวเลขไว้นำเด้อนะคะแล้วก็เลขอยู่ในจอมปลวกเพิ่นผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนมากแอดมินก็เห็นศูนย์ศูนย์ยังยังคือเก่าอยู่หม่องกล่องอยู่นะคะท่านผู้ชม
ของเฮาก็ศูนย์หนึ่ง เด็ก
นี่
เล่าติดศูนย์อีกบ่
ศูนย์ศูนย์บ่เราไปใส่อยู่นะคะ
อ่ะ
อ่าฝากเป็นแนวทางเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แม่ปากกามาเขียนนะแม่ อืม
ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยให้แอดมิน
เขียน อ่ะ
เขียนหยัง
นำนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เขียนเห็นเอียงก็หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์